Sirichai Fabric กับไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำปลอกคอซานต้าตัวจิ๋วสำหรับสัตว์เลี้ยงในวันคริสต์มาสกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าโทเลสีแดงนะคะ แล้วก็ผ้ากำมะหยี่สีครีมค่ะ กระดุมสำหรับตกแต่ง ปืนกาวและแท่งกาว ครีมติดกระดุมแป๊กแล้วก็กระดุมแป๊ก เข็มหมุด กรรไกร ปากกาและไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นเพื่อที่จะนำมาตัดผ้านะคะ ในส่วนของปลอกคอวันนี้จะใช้สำหรับน้องหมาน้องแมวที่รอบคอไม่เกิน 35 เซนค่ะ แล้วเราก็จะตัดผ้าที่เป็นแผ่นใยสังเคราะห์สำหรับตกแต่งชายนะคะ จะอยู่ที่ขนาด 8x60 เซนจำนวน 1 ชิ้นค่ะ ในส่วนของผ้าสำหรับปลอกคอนะคะ จะใช้เป็นผ้าโทเลสีแดง เราจะตัดออกมาทั้งหมด 2 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ผ้ากำมะหยี่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะทำการพับขอบนะคะ พับขอบชายผ้าด้านข้างเข้ามาประมาณ 1 เซน แล้วก็นำมาประกบกันแบบนี้ค่ะ ใช้ด้านผิดประกบเข้าหากันนะคะ และเราก็จะยึดเอาไว้ด้วยเข็มหมุดค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ในส่วนของขอบด้านข้างให้พับเข้าด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบทับเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นในส่วนของตรงกลางชิ้นงานเราก็จะประกบผ้าเข้าหากันเช่นกันค่ะ ให้ขอบผ้าเสมอกันนะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยเราก็จะนำด้านบนนะคะ ไปเย็บให้ติดกันค่ะ จนสุดปลายผ้าเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปเย็บแนะนำให้เพื่อนๆนำเข็มหมุดมากัดให้ถี่หน่อยนะคะ เพราะว่าตัวผ้ากำมะหยี่เขาจะม้วนเข้าด้านใน ถ้าเกิดว่าเราตัดผ้าไปแล้วเขาก็จะม้วนแบบนี้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆกลัดเข็มหมุดให้ถี่นิดนึงค่ะ เพื่อที่เวลาเย็บจะได้ขนาดที่ถูกต้องนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับครึ่งแล้วก็ตัดชายผ้านะคะ ให้เป็นสัญลักษณ์เพื่อไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้คือกึ่งกลางของชิ้นงานค่ะ ต่อมาเราก็จะนำผ้าขึ้นมา1ชิ้นนะคะ หงายด้านผิดด้านถูกขึ้นค่ะ เราก็จะทำการ วางตัวผ้าระบายนะคะ ลงไปบนชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ วิธีการวางเราจะวางให้ขอบผ้าชิดกับตัวตะเข็บผ้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็วางให้สัญลักษณ์กึ่งกลางผ้านั้นตรงกันนะคะ จากนั้นก็ให้ใช้เข็มหมุดกลัดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ เราจะค่อยๆติด แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพับย่นเข้ามาได้เล็กน้อยนะคะ เราจะไม่ทำให้ย่นมากเกินไปค่ะ วางให้ขอบผ้าพอดีกับตัวชายตะเข็บที่เราเย็บเอาไว้นะคะ ก็จะได้ ขนาดที่ กำลังเหมาะสมค่ะ เราก็จะกลัดเข็มหมุดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการกลัดเข็มหมุดแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆนำไปเย็บชิ้นงานนะคะ วิธีการเย็บเราก็จะเย็บให้ชิดกับตัวขอบผ้าค่ะ ให้เข้ามาด้านในเข้ามาประมาณ 3 มิลค่ะ ไม่ต้องเข้ามาลึกมากนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะตัดชายผ้าค่ะ ในส่วนของชายระบายที่เราเย็บเอาไว้ส่วนแรกนะคะ ก็จะตัดออกหมดเลยค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นำอีกชิ้นขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะวางทับลงไปนะคะ แต่ก่อนที่จะนำอีกชิ้นขึ้นมาให้เพื่อนๆพับในส่วนของระบายผ้านะคะ เข้าด้านในชิ้นงานแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะส่วนของตัวบริเวณสายด้านข้างนี้นะคะ เพราะเวลาที่เรานำไปเย็บนะคะ มันอาจจะติดกันได้ค่ะ ให้เพื่อนๆพับเข้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ประกบผ้าด้านถูกลงไปค่ะ แล้วก็ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันด้วยเข็มหมุดค่ะ เดี๋ยวเราจะกลัดเข็มหมุดแบบนี้นะคะ ไปจนครบทุกด้านให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บทับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเว้นช่องกลับด้านผ้านะคะ เอาไว้บริเวณด้านข้างของชิ้นงานค่ะ ถ้าจะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านข้างตรงนี้นะคะ ประมาณ 5-6 เซนตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็นำไปเย็บนะคะ เดี๋ยวเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยจะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากลับด้านผ้าที่เราเว้นเอาไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนของช่องกลับด้านผ้านะคะ เราก็จะพับขอบผ้าเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเย็บให้ติดกันนะคะ พับขอบผ้าเข้าด้านในให้ทับกับตะเข็บผ้านะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้แบบนี้ค่ะ พอได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้เรียบร้อย เราจะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งชิ้นงานด้วยกระดุมค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกระดุมหรือว่าโบก็ได้นะคะ แต่วันนี้ต้าจะใช้เป็นกระดุมสีขาวแบบนี้ค่ะ จะใช้วิธีการเย็บหรือว่าจะใช้ปืนกาวแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เพื่อความรวดเร็วต้าก็จะใช้เป็นกาวร้อนแบบนี้ค่ะ ก็จะบีบกาวลงไปเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดลงไปบริเวณตรงกลางชิ้นงานเลยค่ะ อีกเม็ดหนึ่งต้าก็จะติดลงมาใต้กับเม็ดแรกนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็จะทำการติดกระดุมแป๊กกันค่ะ วิธีการติดกระดุมแป๊กเราจะติดลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะหันด้านที่เป็นกระดุมตัวผู้แล้วก็กระดุมตัวเมียไว้แบบนี้ค่ะ กระดุมตัวผู้จะคว่ำลง กระดุมตัวเมียจะหงายขึ้น แล้วก็ติดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มติดกระดุมแป๊กกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มติดจากกระดุมแป๊กตัวผู้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆทำการเจาะลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตัวแป้นกระดุมนะคะ จะให้อยู่บริเวณด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางทับลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ยึดด้วย ตัวครีมติดกระดุมแป๊กค่ะ กดให้แน่นเลยค่ะ ก็จะได้กระดุมแป๊กตัวผู้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการติดกระดุมแป๊กทั้งสองด้านให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ หากเพื่อนๆต้องการจะตกแต่งเพิ่มสามารถติดเป็นโบผ้าตรงนี้ได้ค่ะ ตาก็มีโบผ้าที่เย็บเก็บเอาไว้บ้างนะคะ ตาก็เอามาติดตรงนี้ค่ะ จะใช้เป็นการเย็บติดหรือว่าจะใช้เป็นกาวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น่ารักมากด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งชิ้นงานได้ตามความต้องการเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะมีปอมๆหรือเป็นโบผ้าแบบนี้ก็มาติดได้เหมือนกันค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ